อู้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่า พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ฮัก เห็ดไข่เห็ดไข่ อือ โอ้ พอแล้วพอแล้ว เห็ดไข่ หลอดตาคนวะ โอ้ ขึ้นคู่เลยเห็ดไข่คู่เห็นว่า เห็ดคู่ไข่ <laughs> ดอกบานบักใหญ่เลยวะที่นี่ซ้ำนาขาน้อยกันละ โอเคเลย แต้มแรกครับแต้มแรก ได้เห็ดไข่คู่ อืม นะมานแล้วมานแล้ว โอ้ยเด้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เห็ดยังวะ เห็ดยังเอาไปก่อน เห็ดยังเอาไปก่อนละพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งให้ โอ้บ่ค่อยได้อยู่บ้านก็บ่ค่อยฮู้เห็ดในเห็ดป่าต้องเบิ่งดีๆ บางทีก็พ้อเห็ดไตเบี้ยอันนี้เห็ดอิหยังบุแปลกๆบ่แน่ใจ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน นี่บ่เป็นเห็ดไตเบี้ยดอกเบิ่งทรงแล้ว ทรงสีเลยแหละ อ๋อ ไปแล้ว สองสามดอกแล้ว ตำๆก็ได้ป่นละเห็ดไข่ เห็ดไข่คู ไป ย่างต่อ โขกไง นี่เห็ดเอียงวะนี่ เห็ดมันปูว่าวะ เบิ่งกันนะ เห็ดมันปูกับแซ่บด้วยพี่น้อง หก อยู่ในพอด้วย แม่นบ่วะเห็ดขอนวะ เห็ดขอนบ่ บ่เอาดอก น้อยโพด เออนี่สิไป เก็บเห็ด อากาศเอาเอาจักหน่อยนึงมื้อนี้ ลอกเขาโคกหาเห็ดจากข้าว พิกัดผู้ดินทองนะครับเด้อ โคกหน้าโพโคกหน้าโพ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่า พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนี้หัก เห็ดไข่เห็ดไข่ โอ้ โห พอแล้วพอแล้ว เห็ดไข่ หลอดตาคนวะ โอ้ ขึ้นคู่เลยเห็ดไข่คู่เห็นว่า เห็ดคู่ไข่ <laughs> ดอกบานบักใหญ่เลยวะที่นี่ซ้ำนาขาน้อยกันละ โอเคเลย แต้มแรกครับแต้มแรก เห็ดได้เห็ดไข่คู่ นะมานแล้วมานแล้ว โอ้ยเด้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เห็ดยังวะ เห็ดยังเอาไปก่อน เห็ดยังเอาไปก่อนละพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งให้ เฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้านก็บ่ค่อยฮู้เห็ดในเห็ดป่าต้องเบิ่งดีๆ บางเที่ยพ้อเห็ดตายเบี้ยอันนี้เห็ดอิหยังบุแปลกๆบ่แน่ใจ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เฮ้ยบ่เป็นเห็ดไตเบี้ยดอกเพิ่งส่งแล้ว ส่งสีเลยแหละ อ๋อ ได้แล้ว สองสามดอกแล้ว ถ้าตำๆก็ได้ป่นละเห็ดไข่ เห็ดไข่คู ไป ย่างต่อ โคกไง รออ้อมโคกอยู่บ่ได้อยู่บ่จะแกงอยู่บ่ หวังว่าเขาสิได้จักแกง ถ้าบ่ได้แกงก็ได้ป่นเห็ดไข่ดอกที่ <laughs> ตำแจ่วอยู่ เอาย่างแล้วครับพี่น้องเหียแตกแล้วพี่น้อง ย่างมาเติบแล้ว เหียแตกเหียแตนเลยโดนเที่ยที่เขาโคก ได้อยู่ดอก ปนหนึ่ง <laughs> มันเฮามันเสี้ยนคือเจ้าเนาะขาจร ขาจรทำใจไว้แล้ว ต่างมา ย่างเลาะ เผาแคลอรี่ ได้ปนหนึ่งก็ยังดี ย่างมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว นี่ผลงาน เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า เก็บทุกอย่างที่กินได้หรือกินไม่ได้ก็เก็บมาก่อนเพราะสันว่า เดี๋ยวไปเรียกที่หลัง นี่ เห็ดกอ เออเห็ดแดงมั้งบ่เห็ดแดงเห็ดกอละ เห็ดน้ำหมากอะ ดอกกระเจียวขาวน้ำ ไปกินกับป่นเห็ดไข่หรอปะ เออแล้วได้อยู่คาบนึงอยู่ บ่ได้ซื้อคาบนึงหรอปะมาบ้านเฮา เขาอยู่กองเห็ดอยู่โคก มันบันเจิดแล้วชีวิตนี่ โอเคเดินทางต่อ โค้งกลับบ้านแล้ว <laughs> เมียแล้วหิวน้ำลืมเอาน้ำมานำ ไปพี่น้องเฮา ย่างลัดโคกไปนี่ละ โค้งไปทาง ฝายน้ำล้น ละ ลัดออก ตีนผู้ดิน อาเทียมันได้อีกเล็กน้อยก็ตืมกัน ในซ้ำนี้ก็ดีใจแห้งเลยนี่ บ่ได้มาหาเฮ็ดเป็นโอ้หลายปีแล้ว ข้าแต่เห็นงานอยู่กรุงเทพ บ่มีโอกาสได้มาบ้านเพราะบันไดมา มาบางเทียมากับมาย่ามแรง แต่ซ้ำนี้ก็ว่า คักอยู่นี่บ่ได้ย้อนของดอก แต่ว่าก็วานคักอยู่แหล้วโคกหน้าโพ นั่งอยู่ใต้ห่มจิกนี่ล่ะ น้ำก็ลืมเอามานำ หาขัวมันนี่ นั่งสเมียข้าวก่อนเดี๋ยวจังยางต่อ ปลาเต็งลังเขาเอิ้น ต้นกุง ใบใหญ่ๆต้นกึ่ง กุง ทั้งเหนียวเพิ่นเอิ้นใบตอง มั้ง อีสานก็ต้นกุง ต้นกุงต้นจิกต้นหั่ง ต้นแดง ต้นกุงมันอยู่ที่ไหน ญาติกันขึ้นหาแดดซัดขึ้น บรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเรานาฝนก็ได้อยู่ หน้าแล้งก็แล้งอยู่กันละหน้าฝนก็ พอมี แนวอยู่แนวกินอยู่หาน้ำไร่น้ำนา น้ำโคกน้ำปลา ที่ ชนบทเฮาอีสานบ้านเฮาหนองบัวลำพูครับกัดหนองบัวลำพู อำเภอนากลางเด้อนี่เด้อ ไป เดินทาง เตา ขึ้นเฮียนละมือนี่ <laughs> เมียแล้ว ได้สำใดก็สำนั่นละ เฮาบ่เป็นมืออาชีพบ่เป็นเซียนคือเจ้า ได้ป่นก็บุญหัวแล้วไปพ้อกันอยู่เฮียนพี่น้องติดตามบ่าวหนองบัวให้เด้อ เพจบ่าวหนองบัวเพจ Facebook ช่อง YouTube ก็มีคือกันช่อง YouTube ก็เฮ็ดคือกัน ช่องบ่าวหนองบัว ช่อง Facebook ก็เพจบ่าวหนองบัว YouTube ก็ บ่าวหนองบัวฝากติดตามนะครับ บ่ติดตามเบิ่งก็ยังดี กดไลค์ให้นำแน่ครับถึกใจ แชร์นำก็ได้ ติดตามได้ยังดี ฝากนำครับ เพจบ่าวหนองบัว วิถี อีสานบ้านบ้าน มาเฮาบ่ได้ไปตัดโคน เก็บเอาฟืนไป ให้ ผู้เฒ่าไว้ถ้าหุงหาอาหารพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ ได้ป่นเดียวนี่ละได้เฮ็ดไข่ ดอกบานดอกหนึงกับดอกตูมดอกหนึง กับเฮ็ดอิหยังบุดอกออกสีแหล่ สี่ห้าดอกนี่ละ กับดอกกระเจียวขาว บ่ได้เฮ็ดเฮาไป เอาทุกอย่างตัวฟืนก็เอา เออ พอบ่เสียเที่ยว เอาไปฟืน เฮาบ่ได้ตัดเฮาเก็บเอาที่มัน หักมันลมพัดหักลงมา แห้งแล้ว สามารถเก็บไปใช้ได้ หม้องนี้มันเป็นป่าชุมชน ตัดโค่นบ่ได้แต่ว่าเราเก็บสามารถเก็บของออกไปใช้ได้ในป่า พวกฟืนพวกหยังที่ไม้ไม้ที่เป็นไม้แห้งไม้หยังงา ที่มันแห้งมันหักลงมา เราสามารถเก็บเอาไป ใช้ได้ เอาครับ ขอ เอา พักสำนีไปก่อน โค้งเมียบ้านแล้ว เห็ดบ่ได้ดอก เอาละครับ สยองหอดแล้ว สภาพ มอมแม่มขนาด สำนีละ เออ ได้สำนี้แหละไม่ได้ปน ไม่ได้ปนแก้ว อึ๊บ เห็ดไข่ดอกกระเจียว อืม นี่ยังในซากอันนี้ซากเห็ดแดงซากเห็ดกอ <laughs> ซากเห็ดแดงซากเห็ดกอ นี่เห็ดอีหยังบุนี่ เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งเอา เออ นี่ครับ อืม อ้าวเฮ็ดจั่งใดได้เฮา ถือว่าโอเคละ แจ่มแล้วส่ำนี้ก็ได้ เห็ด เห็ดสัมปปี อืม เก็บทุกอย่างที่กินได้ นี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวลืมทุ่งหรือเปล่า <laughs> อืม เบิ่งสภาพเบิ่งบ่ได้เลย หอบฟืนมาว่าหั่น แบกฟืนมา อืมมาหอดเฮียนแล้วมาถึงหน้าฝนพอดี ได้ทั้งเก็บเห็ดได้ทั้งไต่อึ่งมาเที่ยวนี้เสียเที่ยว อืม นี่อันนี้อยู่เฮียนเด้อนี่อย่าคิดว่าอยู่ในโคกเด้อนี่เห็นก้อนหินนี่อ่า อยู่ในเฮียนน่ะนี่หน้าบ้าน ผู้เฒ่าเพิ่นได้หินมา เพิ่นแล้วมาเฮ็ด หม้องนั่ง อืม นี่ผลงานครับ